ให้เราอธิษฐานร่วมกันนะครับ พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับโอกาสนี้ที่เราจะได้ศึกษาพระวจนะของพระองค์ร่วมกัน ขอบพระคุณพระองค์ที่พระวิญญาณของพระองค์ประทับอยู่ท่ามกลางเรา ขอบพระคุณที่พระองค์ประทานความสว่างให้กับหัวใจวิญญาณของเรา เพื่อที่ภายในของเราจะได้เห็นถึงแผนการของพระองค์ ได้เห็นถึงความรัก ได้เห็นถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ เพื่อที่เราจะสามารถก้าวไป ด้วยความมั่นใจ ด้วยความแน่ใจ แม้สิ่งที่พระองค์ได้สัญญาไว้นั้น เราจะยังมองไม่เห็นก็ตาม และเราขอบพระคุณพระองค์ที่เราจะสามารถก้าวไปด้วยความเชื่อ ก้าวไปด้วยความรัก และได้กระทำทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงเรียกให้เรากระทำในชีวิตนี้ให้สำเร็จ เราขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกคนที่ได้ฟังในวันนี้ ที่ทุกคนจะได้ฟังได้ยินได้ความสว่างจากพระองค์และเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณ เราขอขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ขอให้เราเปิดมาที่สดุดีบทที่ สิบสาม ข้อที่ หก ด้วยกันนะครับ สดุดีบทที่ สิบสาม ข้อที่ หก บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเริ่มต้นด้วยข้อพระคัมภีร์ทุกครั้ง ควรไหมครับที่เราจะให้พระเจ้ามาเป็นอันดับแรกในชีวิตของเรา และพระเจ้าได้เปิดเผยพระองค์เอง เปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์เอง ไว้ในพระวจนะของพระองค์ ดังนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะเริ่มต้น ฟังคำเทศนาโดยฟังพระวจนะของพระเจ้า พระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ พระองค์ทรงเป็นเหมือนเดิมวานนี้วันนี้และสืบสืบไปเป็นนิจ และหากพระองค์จะตรัสกับเราในวันนี้ พระองค์จะไม่ตรัสแตกต่างไปจากพระวจนะที่เราอ่าน ดังนั้นคุณสามารถกล่าวได้ว่าสิ่งที่คุณได้อ่านในสดุดีบทที่ สิบสาม ข้อที่ หก นั่นยังคงเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของคุณในวันนี้ สดุดีบทที่ สิบสาม ข้อที่ หก ผู้เขียนสดุดีในขณะที่ท่านกำลังเผชิญกับปัญหา ท่านยังหาทางออกไม่ได้ ท่านมองไปรอบตัว ท่านพบแต่คนที่เยาะเย้ยท่าน ศัตรูของท่านกำลังเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ แต่ตัวท่านเองกลับกำลังรู้สึกแย่ลงเรื่อยๆ แต่ท่านได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ข้าพเจ้าจะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงกระทำแก่ข้าพเจ้าอย่างดี พี่น้องครับ ในขณะที่ปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ก่อนที่คุณจะมาเป็นคริสเตียน ผมเชื่อว่าพวกเราปะต่างล้วนผ่านปัญหาต่างๆมาแล้ว ดูได้จากเพลงที่เราซื้อมาฟัง ในห้องนี้มีใครเคยซื้อเพลงเศร้ามาบ้าง เราชอบไหมเวลาชีวิตเศร้าเปิดเพลงเศร้าฟังแล้วก็ร้องไห้ไปกับเทป เราชอบใช่ไหม เราเคยผ่านประสบการณ์แบบนั้นมา คนมีความสุขก็จะซื้อเพลงมาเต้นอย่างมีความสุข เพลงถึงได้มีขาย แต่ว่าเพลงที่จะขายได้ดีคุณสังเกตไหมครับ มันจะต้องมีเพลงเร็วนิดนึง แต่เพลงเศร้าเนี่ยเต็มอัลบั้มเลย เพราะอะไร เพราะชีวิตคนมันน่าเศร้านะ น่าเสียดายนะครับ เพลงเศร้าพวกนี้ได้เข้ามาในแวดวงของคริสเตียนด้วย ทั้งๆที่เราควรจะมีเพลงที่สรรเสริญพระเจ้าและชื่นชมยินดี มีอยู่เพลงหนึ่งผมฟังมาตั้งแต่ก่อนเป็นคริสเตียนแล้วผมชอบมาก แต่อย่าให้ผมร้องให้ฟังในวันวันนี้ <laughs> คือเสียงมันสูงมากผมร้องไม่ได้ แต่จริงๆแล้วผมสามารถทำได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลัง <laughs> แต่วันนี้ผมไม่แน่ใจพระองค์ทรงเสริมกำลังให้ร้องเพลงนี้หรือเปล่า ดังนั้นผมอ่านเนื้อเพลงให้ฟังก็แล้วกันนะครับ เพลงนี้เนี่ยผมฟังเป็นของ Elvis Presley ฟังมานานแต่ไม่เคยเข้าใจความหมายจนกระทั่งมาเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยลองเอาเนื้อเพลงมาฟัง เพราะว่าเห็นว่าเป็นเพลงที่เกี่ยวกับพระเจ้า พอเป็นเพลงที่เกี่ยวกับพระเจ้าแล้วเราชอบมากนะครับ อยากจะฟังอยากจะอะไร แต่ว่าเนื้อเพลงนี่สิ มีปัญหา ขึ้นต้นนะครับ ถือกำเนิดมาในเปลวแห่งความร้อนแรงของทะเลทราย มารดาก็เสียชีวิตไปเพราะให้กำเนิดแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ได้รับความรักจากบิดาแท้ๆ เพราะบิดาได้โทษการสูญเสียภรรยาเป็นเพราะข้าพเจ้ามาบังเกิด พระองค์เจ้าข้า พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ติดอยู่ในคุกอีก ทั้งๆที่ข้าพระองค์ไม่ใช่เป็นคนที่ทำผิด ข้าพระองค์ต้องเดินผ่านเนินเขาครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ข้าพระองค์ก็ปีนเนินเขาเหล่านั้น ทีละเนินเขาทุกครั้งไป แต่คราวนี้ พระองค์เจ้าข้า พระองค์ให้ข้าพระองค์ปีนภูเขา เป็นภูเขาที่พระองค์ก็ทราบว่าข้าพระองค์ไม่มีทางที่จะปีนได้ มันไม่ใช่เป็นแค่เนินเขาเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้ว พระองค์ประทานภูเขาให้กับข้าพระองค์แล้วในเวลานี้ เรื่องมีอยู่ว่าที่รักของข้าพระข้าพระองค์ เบื่อแล้วที่จะอยู่แบบเสียใจ เบื่อแล้วที่จะเศร้าโศกและทะเลาะเบาะแว้งกับลูก เบื่อแล้วที่จะทำงานหนักแล้วไม่มีเงินเก็บ เบื่อแล้วที่จะเป็นภรรยาของข้าพระองค์ เธอเลยนำเอาแสงสว่างแห่งชีวิตไปจากข้าพระองค์ เธอจึงนำเอาศักดิ์ศรีและความยินดีไปจากข้าพระองค์ และเธอได้นำเอาสาเหตุเดียวที่ข้าพระองค์มีชีวิตรอดอยู่ต่อไปได้ไปจากข้าพระองค์ นั่นคือเธอนำลูกตัวน้อยๆไปจากข้าพระองค์ และนี่แหละครั้งนี้พระองค์เจ้าข้า พระองค์ได้ประทานภูเขาให้ข้าพระองค์ ภูเขาที่พระองค์ก็ทราบดีว่าข้าพระองค์ไม่สามารถปีนได้ มันไม่ใช่เนินเขาอีกต่อไปแล้ว แต่พระองค์ประทานภูเขาให้กับข้าพระองค์ นี่เป็นเพลงที่สปอนเซอร์โดยองค์กรคริสเตียนนะครับ และนี่เป็นเพลงคริสเตียนด้วย และนี่คือความเชื่อของคนจำนวนมากมายในสหรัฐอเมริกาและทั่วโลก ว่าปัญหาที่เข้ามาครั้งแล้วครั้งเล่าคือเนินเขาที่พระเจ้าประทานให้ ส่วนปัญหาที่ใหญ่และปีนไม่ไหวพระเจ้าประทานภูเขาให้ พี่น้องถ้าพระเจ้าประทานให้ การที่เราจะสะบัดสิ่งเหล่านั้นออกไป มันก็เป็นเรื่องที่เสียมารยาทถูกไหม ถ้าผมทำเฉาก๊วยมาให้คุณกิน คุณสะบัดออกจากมือผม ผมไม่เอา เสียมารยาทไหม สิ่งร้ายๆที่เกิดขึ้นเมื่อเราบอกว่าพระเจ้าประทานให้ นี่คือสาเหตุที่คนมากมายรับเอาไว้ แล้วพยายามอดทนกับมัน และเข้าใจว่าถ้าอดทนได้ถึงที่สุดแล้วจะรอด หยิบข้อพระคัมภีร์ที่พูดเรื่องอื่นเอามาใช้กับเรื่องนี้เฉยเลย <laughs> ยกเพลงนี้ขึ้นมาทำไมครับ ยกเพลงนี้เพื่อจะบอกให้รู้ว่าเขาเชื่อกันอย่างนี้ เขาเชื่อกันเยอะมาก แต่รู้ไหมว่าท่ามกลางปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เขียนสดุดี หนักเสียยิ่งกว่าผู้ที่เขียนเพลงนี้เจอซะอีก เราทราบใช่ไหมครับ ดาวิดถูกพรากภรรยา ถูกพรากจากที่อยู่ ไม่สามารถกลับไปหาคนที่รู้จักได้ ต้องล่อนเร่พเนจร ใช้ชีวิตอยู่ตามถ้ำ ต้องอยู่แบบกองโจร ไม่สามารถทำมาหากินได้ ชีวิตของเขาต้องโดนตามล่าอยู่ตลอดเวลา เขาไม่สามารถที่จะวางใจได้ว่าวันพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาแล้วยังจะมีชีวิตอยู่ ในระหว่างที่หลับอยู่ศัตรูอาจจะมาฟันคอของเขาขาดก็ได้ พวกเราอาจจะนึกไม่ถึงแต่วันหนึ่งเราอาจจะเข้าใจก็ได้นะครับ แต่ท่ามกลางปัญหาเหล่านั้น แทนที่ท่านจะร้องเพลง เศร้า เหมือนอย่างเนี้ย หลายคนร้องแล้วร้องห่มร้องไห้กันเป็นแถวนะครับ โอ้ข้าพระองค์เจ้าข้าพระองค์ประทานภูเขาให้ มันแตะต้องหัวใจหลายคนร้องห่มร้องไห้ แต่ไม่เลยครับสำหรับผู้เขียนสดุดี ท่านกลับบอกว่าข้าพเจ้าจะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ไม่ใช่ร้องเพลงต่อว่าพระเจ้า คุณไม่สามารถสรรเสริญพระเจ้าได้โดยการบอกขอบคุณพระเจ้าพระองค์ประทานภูเขาให้กับข้าพระองค์ <laughs> นั่นไม่ใช่เป็นเพลงสรรเสริญแต่เป็นเพลงต่อว่า เอเมน เพราะอะไรครับที่ท่านจะสรรเสริญพระเจ้า เพราะท่านเชื่อมั่นอย่างว่า เพราะว่าพระองค์ทรงกระทำแก่ข้าพเจ้าอย่างดี พี่น้องครับปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ไม่ได้มาจากพระเจ้า จริงๆพระเจ้าไม่ได้เป็นต้นเหตุของปัญหาแต่